สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ สอนโดยคุณครูภัทราวันมูลทรัพย์ค่ะ หรือครูแพรเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่ครูแพรจะมาสอนนะคะก็คือ เรื่องเสียงคืออะไร นักเรียนรู้จักไหมคะ ว่าเสียงที่นักเรียนได้ยินอยู่ทุกวันนี้คืออะไรนะ ถ้าอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เสียงนะคะ เสียงก็คือคลื่นที่เกิดจากการที่วัตถุสั่นสะเทือนนะคะ และถูกส่งผ่านไปยังตัวกลาง เช่น อากาศนะคะ แล้วก็ส่งไปยังหูของเราทำให้หูของเรานะคะ ได้ยินเสียงต่างๆรอบตัวเราเลยนะ เสียงเป็นเครื่องมือที่สิ่งมีชีวิตนะคะ ใช้ในการสื่อสารแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะ เอ๊ะ แล้วเสียงมีเสียงอะไรบ้างนะ ที่เราเคยได้ยินนะคะ ก็ได้แก่ เสียงพูดคุย เสียงสัตว์ร้อง เสียงเครื่องดนตรี เสียงยานพาหนะ และก็เสียงของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ เสียงพูดคุย คือเสียงพูดคุยของคนนะคะ เสียงสัตว์ร้องนะคะ เช่น แมวจะร้องเมียวเมียว สุนัขจะร้องห้องห้อง ไก่นะคะจะร้องเอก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  เป็ดจะร้องกาบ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  หมาจะร้องฮิฮิฮิ และหมูนะคะจะร้องอูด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  ส่วนกบนะคะจะร้องอบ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  เสียงเครื่องดนตรีได้แก่เสียงกลองและก็เสียงกีตาร์ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่เสียงของยานพาหนะนะคะ ว่ายานพาหนะจะมีเสียงอะไรบ้างนะคะ เสียงจากรถยนต์ บึนบึนบึน เสียงจากรถไฟ ปูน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 ชึกชักชึกชักชึกชัก ปูนปูนชึกชักชึกชักชึกชัก และสุดท้ายนะคะ เสียงจากเครื่องบินนั่นเองค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ คือเสียงสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆค่ะ เช่น เสียงระฆัง เสียงนาฬิกาปลุก เสียงโทรศัพท์มือถือ และก็เสียงวิทยุค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ของครูแพรวนะคะ ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ